ดีพ่อแม่พี่น้องลำปางทุกคนครับ พี่น้องอยากได้นายกคนเหนือก็ ถ้าอยากวันนี้ผมขอเหมา4 เขตเลยได้กับลำปางครับ พี่น้องเหมาปปต้องช่วยหาเสียงนะรอบนี้ได้บ่ได้ พี่น้องครับวันนี้มาลำปางครับพี่น้อง ผมมีความฝันความหวัง ที่สสผู้สมัครของเราใส่มาในมือ พี่น้องครับ ลำปางเมืองน่าอยู่ ลำปางนครแห่งความสุข ลำปางต้องเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือตอนบนในการค้าขาย พ่อแม่พี่น้องครับและวันที่8 กุมภาพันธ์ผมจะเปลี่ยนความฝันความหวังของพี่น้องลำปางให้เป็นความจริงครับ ขอเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งลำปางได้ไม่ได้ ขอ4 เขตเลยได้ไม่ได้ พี่น้องครับและวันนี้กลัวลืมขออนุญาตเอ่ยนามก่อน วันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด4 เขตลำปาง เป็นการปราศัยใหญ่ของลำปางเพื่อวันนี้เราบอกว่า พรรคเพื่อไทยจริงใจและวันนี้จะมาส่งมอบนโยบายให้ชาวลำปางจากผู้สมัครทั้ง4 เขตครับ พี่น้องเขต1เบอร์4กิตติกรโล่สุนทร ขอเสียงดังๆเขต2เบอร์6ธนาธรโล่สุนทร ตามด้วยเขต3เบอร์7บุญเลิศแสนเทพ และเขต4เบอร์2ละพัฒสอนนิยามอสน พี่น้องครับและอีก2ท่านนะครับท่านไพโรจน์โล่สุนทร วันนี้มาให้เกียรติเราและท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่คือความสวยงามของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าวันนี้จะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เราสามารถที่จะช่วยกันได้และก็มีผู้สมัครจากหลากหลายจังหวัดวันนี้มาร่วมกันพี่น้องครับ และวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่เราพยายามจะทำคือการส่งมอบนโยบายต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง พี่น้องครับวันนี้ลำปางเราต้องอยู่อย่างสุขภาพดี โอ้พี่น้องครับลืมอู้เมือง <laughs> พี่น้องแต่มันไปมาหลายตี้ลืมไปเขาก็ว่ามัน พี่น้องครับวันนี้เราต้องมีคุณภาพ ชีวิตที่ดี พี่น้องครับและสิ่งสำคัญที่สุดของเราวันนี้ก็คือ เราต้องปลดหนี้แก้หนี้ทั้งระบบเอาบ่เอา เอาบ่เอา พี่น้องครับผมก็จะอู้ แต่แบบอีนะ มันก็มีสำเนียงออกมาหลายภาษาหน่อย พี่น้องครับ วันนี้ข้อแรกของเราก็คือการแก้หนี้เสีย พี่น้องครับใครมีหนี้เสีย 200,000 บาทตอนนี้หนี้เสียจ่าย 10% ปิดหนี้คือครับพี่น้องครับ เอาบ่เอา พี่น้องครับวันนี้มีผู้สูงอายุก่อน ผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุยกมือหน่อย60 ปีขึ้นไป60พี่น้องครับสูงอายุของเขาครับคือธนาคารรัฐถ้าเป็นหนี้เสียตัดจบปิดแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่คือนโยบายที่เราส่งมอบขึ้นมาจากพี่น้องประชาชน โดยที่ผู้สมัครของเราเข้าไปถึงหมู่บ้านและถามหาถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องพี่น้องครับเกษตรกรนักก่อนตรงนี้ นักอยู่นะ ถ้านักก็พักชำระหนี้เกษตรกรวงเงิน 500,000 3 ปีไปเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้เขามีเกษตรกรลำปางมีการเกษตร มีสับปะรดนะ มีมัน มีข้าวโพดนะพ่อแม่พี่น้องเข้ามีพ่องนะ พี่น้องครับและครั้งนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะทำการประกันกำไร 30% คือพ่อแม่พี่น้องทำการเกษตรต้องมีรายได้ครับพี่น้องครับ เอาบ่เอา พี่น้องครับและแน่นอนครับ ตรงหน้านี่เขียนเพื่อไทยอยู่ในใจเสมอนะพี่น้องผมก็อยู่ในใจเสมอของคนลำปางคนลำปางผมฮักขนาดเลยครับตอนนี้ครับ ขอเป็นลูกหลานลำปางได้ก่อน อันบับปิกบ้านแล้วนะวันนี้ พี่น้องครับ มีเรื่องเกษตรมีเรื่องที่ดิน เดี๋ยวผมจะไปดูเรื่องของเอกสารสิทธิ์ต่างๆของที่ดิน เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเรื่องเกี่ยวกับป่าต้นน้ำ พี่น้องครับตอนนี้เรื่องของน้ำท่วมเราต้องแก้ปัญหาทั้งระบบ พี่น้องครับแน่นอนครับป่าต้นน้ำเราต้องปลูกและการระบายน้ำการชลประทานตรงนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไปจะจัดการให้ครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับนอกจากเรื่องของเกษตรเรื่องของชลประทานเรื่องของป่าต้นน้ำ พี่น้อง SME ก็มีนักที่นี่มีเซรามิกขึ้นจื้อ มีชามตาไก่ แม่นกับพี่น้อง พี่น้องครับ ห้ามเก็บไว้ที่ลำปางเอาไปขายทั่วโลกเอาบ่เอา เอาบ่เอา และนายกคนเหนือคนนี้จะเอาไปขายครับพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้มาตอกย้ำ เพื่อลำปางต้องยิ่งใหญ่พี่น้องครับ วันนี้สิ่งสำคัญเรามีทุกอย่างเรามีสถานศึกษา เขามีศิลปะวัฒนธรรม พี่น้องครับตอนนี้ขาดนักท่องเที่ยวบางคนบอกว่านักท่องเที่ยวมาลำปาง อยู่2 วัน 1 คืนไปละ พี่น้องครับลำปางเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือตอนบน เขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ครับพ่อแม่พี่น้อง และตอนนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยมาครั้งนี้การท่องเที่ยวลำปางต้องมาครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับนอกจากการท่องเที่ยวแล้วสิ่งสำคัญแถมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การมาถึงของผู้สูงอายุพี่น้องครับผมไปอยากอู้เลยว่า เฮาสูงอายุนัก และตรงนี้นั่งอยู่กับสูงอายุ พี่น้องครับผมไปเยี่ยมบ้านมาหลายคนเป็นผู้ป่วยติดเตียง และหลายคนบ่มีตังใจ พี่น้องครับลูกหลานก็ไปทำงานที่กรุงเทพทำงานที่อื่น พี่น้องพรรคเพื่อไทยของเราเฮาหาเงินเป็น และผมขอเงินสักส่วนหนึ่งมาเลี้ยงดูคนติดเตียงได้ครับพี่น้องครับ ได้ครับพี่น้องครับส่งเสียงไปดังๆนะครับว่าพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนนโยบายของเราคือเพื่อประชาชนครับพี่น้อง พี่น้องครับ และในส่วนนี้เบี้ยผู้สูงอายุได้เหมือนเดิมแต่ที่สำคัญที่สุดบางคน อนาคตของเขา เขาก็ยังบอกฮู้เตื้อเขาถามหาเข้ามื้อต่อไปและเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยต้องดูแล ไขรายได้มาถึงเดือนละ 3,000 บาทนั่นหมายถึงมาถึงวันละ100 บาท พี่น้องครับเราจะสมทบฮือพ้นขีดความยากจนเติมเงิน 3,000 บาทครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับเป็นกำลังใจขนาดนั้นนะพี่น้องครับนอกจากนี้ พอรัฐบาลมีตังค์ทุกคนก็บอกว่ารัฐบาลจะคอร์รัปชันก่อนรัฐบาลจะทำอย่างไรพ้องพรรคเพื่อไทยประกาศตรงนี้ทันทีครับเราพร้อมลดอำนาจรัฐคืนอำนาจลงสู่ท้องถิ่นคืนอำนาจสู่พี่น้องประชาชนครับพี่น้อง พี่น้องครับ และเราคือพรรคที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเราเคยทำมาแล้วพี่น้องจำกองทุนหมู่บ้านได้ก่อน กองทุนหมู่บ้านพี่น้องจำได้ก่อนพี่น้อง กองทุน SML จำได้ก่อน ทำต่อครับพี่น้องกองทุน SML ครับ พี่น้องผมต้องอู้เรื่องนี้เพราะว่า นี่คือการกระจายรายได้ลงมาคือกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนพี่น้องครับจะมีไข่ที่สนใจเฮาเท่าท้องถิ่น เท่าตัวเราเองพี่น้องครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่รัฐบาลจำเป็นต้องลดอำนาจและคืนอำนาจลงสู่พี่น้องประชาชน พี่น้องครับ แหมเรื่องหนึ่งสวัสดิการอสม.ทำต่อแน่นอนครับมีแน่นอนครับ พี่น้องครับนอกจากนี้ การเจ็บป่วย หลายคนอยู่ห่างไกล จากหมอ อยู่ห่างไกลจาก สิ่งที่จะสามารถที่จะดูแลชีวิตได้ พี่น้องครับเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยทำมาตลอด พี่น้องจำ30 บาทรักษาทุกโรคได้ก่อนครับพี่น้องครับ และนี่คือนโยบายที่รัฐบาลไหนเข้ามาก็สามารถที่จะลบล้างไปได้ครับพี่น้องครับ และตอนนี้เอาพร้อมทำ30 บาทรักษาทุกที่ครับทำต่อครับพี่น้อง และถ้ายศนันมา30 บาท AI ต้องขอเน้นเนี่ย30 บาท AI ไม่ใช่เอาหุ่นยนต์มารักษานะพี่น้อง พี่น้อง30 บาท AI คือการรวมข้อมูลทั้งหมดของพ่อแม่พี่น้องเจ็บป่วยที่ไหนหมอสามารถหูได้ว่าเราจะรักษาอย่างไรพ่อง พี่น้องครับและเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการคืนอำนาจในการรักษาของพ่อแม่พี่น้องทุกคน เราคนไทยต้องมีสุขภาพที่ดีลำปางต้องมีสุขภาพที่ดีครับพี่น้อง